สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเกี๊ยวเป็นเวอร์ชัน2จริงๆแล้วก็เป็นสูตรเดิมนั่นแหละครับผม แต่ว่า คือรอบนี้จะทำแบบเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษให้ดูด้วยเป็นแปลเนาะก็คือว่าจริงๆอยากทำเป็นภาษาไทยเพราะว่าเราตั้งใจว่าอยากให้แบบสำหรับผู้ที่บกพร่องทางหูครับผมประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ยินแต่สามารถแบบดูคลิปของเราสามารถมันขึ้นเป็นภาษาบอกเขาก็สามารถทำได้เนาะส่งเสริมในเรื่องของการทานมังสวิรัติทานเจเพื่อสุขภาพที่ดีไส้เกี๊ยวเนี่ยทำ1ครั้งได้ทั้ง4เมนูเลยเช่นมะระยัดไส้แตงยัดไส้ไส้เกี๊ยวแล้วก็ข้าวต้มโจ๊กอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นหมูสับได้นะครับผมทีนี้ผมเคยทำไปแล้วสูตรนั้นก่อนนั้นคือตอนนั้นที่ทำก็คือแบบแทนตัวเองว่าเป็นน้องเหลิมนะตอนนั้นก็คือสมัยนั้นยังเด็กอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คืออายุเยอะแล้วนะเด็กสาวนะพี่น้องหัวใจหลักก็คือมีเห็ดนางฟ้าผักชีนะครับผมผักชี สัก1 กรัมนะผมซื้อกรัมละ20 บาทก็ได้อ่ะ1 กรัมเนาะเห็ดนางฟ้า1 กิโลนะแล้วหมูขาดไม่ได้คือหัวใจหลักคือหมูย่างเจต้องใส่ประมาณ2ชิ้นต่อ1 กิโลนะผมก็คือประมาณนี้กำลังโอเคแต่ถ้าอยากแบบทำเองทานอร่อยอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว2อย่างก็2ชิ้นก็พอดีแล้วนะแต่ถ้าจะใส่3ชิ้นก็ได้นะผมประมาณนี้แต่สูตรคือประมาณนี้นะเสร็จแล้วหัวใจหลักอีกทีนึงก็คือแป้งหมี่กึ่งห้ามขาดเด็ดขาดเลยแป้งหมี่กึ่งอันนี้ผม แป้งหมี่กึ่งก็คือขายตามซื้อตามนวมินทร์เนาะสันติอโศกหรือว่าร้านเจทั่วไปก็จะมีหรือว่าตาม Lazada Shopee แต่ในของผมก็ขายเหมือนกันนะผมขายปลาร้าเจ แล้วก็แป้งหมี่กึ่งที่ผมขายแค่นี้ผมขายอยู่ใน Lazada Shopee นะชื่อร้านว่า ร้านเจคุณยายทองดีเนาะอาหารเจคุณยายทองดีพิมพ์เข้าไปเลยว่าอาหารเจคุณยายทองดีมันก็จะขึ้นให้เลยนะผมนั่นคือเป็นร้านของผมเองทั้ง Lazada และ Shopee มีแป้งหมี่กึ่งขายกับปลาร้าเจที่ผมขายแค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการ เครื่องปรุงก็จะมี รสดีเจเกลือแล้วก็น้ำมันงาห้ามขาดน้ำมันงาเด็ดขาดเลยนะผมเดี๋ยวเราอันนี้เราล้างทำความสะอาดเนาะล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเราจะไปปั่นเดี๋ยวเราดูวิธีทำกันนะครับ อันนี้เป็น หมูย่างเจเนาะขาดไม่ได้เดี๋ยวเราจะทุบนะ เราจะไปปั่นก็ได้ แต่ว่าทุบแล้วเอาไปฉีก ดีกว่าคือมันมีความฟูประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะทุบกัน ผักชีใส่ลงไป เห็ดนางฟ้าใส่ลงไป ปั่นหยาบๆเนาะ โอเค ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะผม ใส่น้ำไม่ต้องเยอะคือให้น้ำน้อยที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปปั่นหยาบกัน แล้วก็ปั่น แบบนี้นะครับ คือแบบนี้โอเค คือไม่ต้องให้น้ำเยอะถ้าน้ำเยอะมันจะเปลืองแป้งโอเคครับแล้วก็จะรักษาประมาณนี้นะครับผม <laughs> ปั่น นี่ประมาณนี้นะครับผม นะครับผมอย่าใส่น้ำเยอะถ้าใส่น้ำเยอะจะเปลืองแป้งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการปรุงกันนะครับเราใส่หมูย่างกันที่เอาไปตำหรือไปฉีกเนาะ เอาไปทุบๆแล้วก็ฉีกฉีกฉีกให้เป็นชิ้น ใส่รสดีเจนะครับผม1ช้อนโต๊ะ เกลือชมพูหรือว่าเกลือไอโอดีก็ได้ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง พริกไทยป่นผมใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ผมตามเอานะครับผมมันจะมีความหอม1ช้อนโต๊ะเนาะ มีแป้งมีเกลือนะ แล้วก็คนไปนะครับผมคน ให้เกลือมันละลายเนาะ เห็ดกิโลนึงนะเนี่ย เห็ดกิโลนึงเนี่ย ถ้าทำเกี๊ยวเนี่ยถ้าเป็นงานบวชเนี่ย ได้ทั้งงาน ทำเกี๊ยว งานบวชงานแต่งงานขาวดำได้หมดเลย1กิโลนี่ได้เยอะ คือเลี้ยงทั้งงานเอาอย่างนี้ละกันผมพูดว่าอย่างนี้ มือนี่ล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ล้างสะอาดแล้วเด้ออันนี้ทำทานเองนะครับผมแล้วก็ทำแบบ เราถ้าทำแบบชอบทานเกี๊ยวเนาะบางทีก็ทำหมูสับเนาะประมาณนี้ ก็ไปแบ่ง2บ้านนะประมาณนี้2บ้าน หัวใจหลักอย่าลืมน้ำมันงานะเดี๋ยวเราชิมดู แซ่บแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลย
อืมอืมโอเค
เกลือพอแล้วแหละเดี๋ยวใส่แป้งไปก็โอเค
อืมพอดี
ทีนี้เราเวลาเราใส่แป้งนะ เวลาใส่แป้งให้ทำอย่างนี้นะครับผม อย่าเทบัวนะ แป้งจะจับเป็นก้อนแล้วก็ให้เอามือทำอย่างนี้ อย่าจกขึ้นไปปรับไปปรับมาแบบนั้นไม่ได้นะครับผมจับกันเป็นก้อน หัวใจหลักคือเวลาผสมแป้งนี่แหละ นะครับผม อันนี้ผมได้สูตรมาแบบ โรงเจนะครับผม ชิ้นเสียนเลยนะลาดพร้าว81 สถานธรรม สถานปฏิธรรมมูลนิธิ ธรรมกรุณาหรือกรุณาธรรมนี่แหละ <laughs> ธรรมกรุณา ตอนนี้ผมคือประมาณว่าเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพไง แล้วก็ไปที่นู่น แม่ครัวเขาก็เมตตาเหมือนกับเราไปช่วยงานห้องพระบ่อย ก็เลยถ่ายทอดให้ประมาณเนี้ย แต่ก็ต้องขอบคุณ แม่ครัวทุกท่านเนาะที่นั่นเนาะ โดยเฉพาะพี่สา ให้สูตรมา พี่สานี่เป็นคนไทยใหญ่นะครับผม ให้สูตรมา นี่ผมก็มาทำทานเองประมาณนี้นะครับผม แล้วก็แบ่งให้กับแม่ๆทานกัน ต้องอย่างนี้ ต้องค่อยๆอย่างนี้ครับผม แต่เราเวลาเราซื้อแป้งหมี่กึ่งให้ซื้อเกินๆหน่อยนะ ซื้อสักโลครึ่งนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ บางทีเราใส่น้ำเยอะ ถ้าใส่น้ำเยอะเกินไปเราไม่เป็นงานจะเข้า ถ้าแป้งไม่พอ ซื้อเผื่อไว้แป้งมันไม่เสียหรอกนะครับผม นี่ อันนี้ผมใส่แป้งน้อย ใส่น้ำน้อย คือถ้ายิ่งใส่น้ำน้อยเท่าไหร่ เราก็จะไม่เปลืองแป้ง แล้วเราก็จะได้กินเห็ดร้อนๆนะครับผม ประมาณนี้ หมูย่างเจสามารถใส่ประมาณสัก3ชิ้นได้นะ ใส่ได้ เราอยากรู้ว่าเราใส่แป้งพอดีไหม อะไรยังไงนะครับผม เห็นในรูปไหม มันจะไม่ติดกัน เนี่ย มันจะไม่ติดกัน มันเริ่มละ เริ่มละ เห็นไหม มันร่อนละ เห็นไหม มันร่อน นี่จะยกขึ้นมา เนี่ย เอามือยกขึ้นมา มันก็ไม่ติดมือเราเนี่ยคือ ได้ที่แล้ว ประมาณนี้ แต่ผม คือเห็ดโลนึง ก็ใส่แป้งหมี่กึ่งโลนึง คือ standard ประมาณนี้ คือ เห็ดกิโลนึงใส่แป้งกิโลนึงเนาะ ก็คือต้องดูด้วยว่ามันใส่น้ำเยอะมากหรือน้อยขนาดไหน บางทีเราอาจจะใส่น้ำเยอะเกินไปก็ต้องอาจจะต้องเกินนะ แต่ว่า อย่าลด แป้งเด็ดขาด หมายความว่าเห็ดโลกิโลนึง ใช้แป้งไม่ถึงโลเนี่ย อย่าลดเด็ดขาดนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับผม พอนึ่งเสร็จแล้วมันไม่จับกันเป็นก้อนน่ะ ตรงนั้นงานเข้านะครับผม ห่อไม่ได้นะ เราสามารถทำแบบนี้เสร็จแล้ว ปอกแตงจะแตงมาเลยครับผม ปอกแตงมา มะระยัดไส้ ไปดูคลิปแรกก็ได้นะ แต่ผมจะลงวิดีโอคลิปแรกเนี่ยมันจะ อันนั้นผมก็เพิ่งตัดต่อคลิปเนาะ ก็ยังแบบ แต่คลิปนั้นจะเป็น มันจะมีความ perfect มากเลยนะ ความ perfect ตรงที่แบบว่าคลิปหนึ่งทำให้ดูอะ มีทั้งมะระยัดไส้แล้วก็แตงยัดไส้ด้วยอันนั้นคลิปนั้นจะแบบสมบูรณ์มากเลยให้ดูแต่คลิปนี้ผมจะทำแบบเหมือนเป็นไส้เกี๊ยวอย่างเดียวแต่อาจจะบอกว่าถ้าเรามีแตงให้เอาแตง มายัดไส้ถ้ามีมะระก็เอา ควักเอาไส้มันออกอะเอาไส้เอาเม็ดมันออกเสร็จแล้วเราก็มายัดแล้วเราก็ทำการนึ่งนะ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งก็คือต้องยัดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ยัดตั้งแต่ตอนสดๆนี่เลยนะผมประมาณนี้นะพอจะเข้าใจกันเนาะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวยังไง สอบถามกันเข้ามาในลิงก์ เดี๋ยวจะส่งคลิปเก่าให้ดูก็ได้เพื่อเป็นแนวทางเนาะประมาณนี้โอเค นี้ได้แล้วนะครับโอเค ไหมมันไม่ติดกัน เนี่ยพอจับมาแบบนี้ปั๊บเนี่ย มันไม่ติดกันมันไม่ติดมือเราเดี๋ยวเราจะทำการนึ่งกันนะครับ และหัวใจหลักสุดท้ายก็คือผสมแป้งเสร็จแล้วนะครับผม เทน้ำมันงา น้ำมันงาลงไป สัก1ช้อนครึ่งประมาณนี้ ประมาณนี้ อย่าใส่เยอะใส่เยอะกลิ่นน้ำมันงาเยอะเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเนาะประมาณนี้ ต้องผสมแป้งให้ได้ก่อนนะแล้วค่อยใส่น้ำมันลงไปไม่ใช่ว่าปรุงทีเดียวแล้วค่อยใส่แป้งไม่ได้นะผมมันจะไม่เกาะกัน นะผมมันจะไม่เกาะกันเลยต้องใส่แป้งผสมแป้งให้เรียบร้อยปรุงให้รสชาติได้ตามที่ต้องการก่อนแล้วค่อยใส่แป้งอย่าไป ใส่แป้งก่อนแล้วก็ค่อยมาชิมทีหลังอุ้ยรสชาติแม่ค่อยเติมไปเติมไปเติมไปอันนั้นคือ รสชาติก็ไปคนละทิศคนละทางนะครับผม แป้งไปอีกทางหนึ่งรสชาติไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับผมแต่ถ้าเรา ปรุงให้เรียบร้อย แล้วชิมให้ได้รสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นมาหน่อยแบบนี้เราว่าพอดีละเราก็เพิ่มความเข้มข้นอีกมานิดนึงเพราะว่าเผื่อแป้งกิโลนึงเสร็จแล้ว เราก็ค่อยมาใส่น้ำมันงาทีหลังนะครับผม โอเคนะ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ถาดนะครับผมมันจะได้ประมาณ2ถาด เราไปนึ่ง นี่ตอบไม่ได้นะว่านึ่งนานแค่ไหนนึ่งให้มันสุกอ่ะให้มันจับกันเป็นก้อน นะครับผม ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ45นาทีต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าไฟของเรา ขึ้นอยู่กับไฟของเราซะมากกว่านะครับผม มันจะได้ประมาณ2ถาด มันจะได้2ถาดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันประมาณสัก1ชั่วโมงเรามาดูกันประมาณ45นาทีสิถ้าไฟแรงขึ้นอยู่กับไฟของเราบางคนใช้เตาถ่านบางคนใช้เตาแก๊สบางคนก็ใช้แก๊สฟูบางคนก็ใช้แก๊สธรรมดาซึ่งตอบไม่ได้อันนี้นะครับผมก็ต้องดูอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมน้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวพอเรานึ่งเสร็จแล้วนะผม สมมติว่า นึ่งไปสักครึ่งชั่วโมง ให้เอาอันด้านล่าง ยกออก แล้วก็เอาอันข้างบนยกมาไว้ข้างล่าง สลับกันนะครับผม ไม่งงนะ ข้างล่างยกออก เอาข้างบนวางข้างล่าง เอาข้างล่างขึ้นข้างบน นี่แล้วก็ นึ่งไปเลย ประมาณครึ่ง ชั่วโมงเราค่อยมากลับกันนะครับผมแค่นั้นแหละ เรามาดูกัน ว้าว เริ่มฟูแล้วนะครับผม อันนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ครึ่งชั่วโมง อาจจะยกออกนะครับผม เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เอาข้างบนลงล่างเนาะ นี่เด้งดึงดึงเนี่ย เวลาเราจับดูเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็สุก นะผม สุกแล้วครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้ว แต่ว่าผมจะนึ่งอีกประมาณสัก15นาที นึ่งให้มันเพื่อความชัวร์เนาะ เราจะเอาข้างล่าง เอาข้างบนขึ้นข้างล่าง นึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วก็ สลับมาข้างล่างก็คือผมจะนึ่งประมาณ45นาที ประมาณนี้เพื่อความชัวร์ว่ามันสุกไม่สุกนะครับผม โอเค นึ่งเสร็จแล้วนะครับผมก็45นาทีนะครับผมเพื่อความชัวร์ให้มันสุก มันก็จะฟูขึ้นมา เดี๋ยวเรารอให้เย็นเนาะรอให้เย็นเราก็ไปฟิตแข็งไว้ได้แล้วมาห่อกินก็ได้นะผม อันนี้ก็คือเป็นไส้เกี๊ยว แต่ถ้าจะเป็นแตงยัดไส้มะระยัดไส้ให้ทำการ เอาสดๆ ไปยัดใส่มะระเสร็จแล้วค่อยมานึ่งแบบนี้นะครับผม ถ้าแบบนี้เราไปใส่มะระยัดไส้มันไม่ได้เนาะประมาณนี้ โอเค นี่ก็สุกเต็มที่ละ เด้งดึงๆละเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้รอให้เขาเย็นแล้วก็ค่อยนั่น นี่สุกแล้วครับผม อันนี้เย็นแล้วนะผม มันเย็นแล้ว นี่เย็นแล้วนะครับผมนี่ แล้วก็สามารถ นี่มันจะเหมือนหมูสับเลยเห็นไหม เหมือนหมูสับเลย เหมือนหมูสับ ทำเกี๊ยวไปห่อเกี๊ยวกินได้นะคะประมาณนี้ เอาไปทำลูกชิ้นก็ได้นะ เพิ่งนึกเมนูออก <laughs> โอเคนะผม ทำง่ายๆอร่อยเนี่ย ได้เยอะเลย ฟิตแข็งไว้ได้นะผม รสชาติไม่เพี้ยนไม่เสียแน่นอน อร่อย ได้เป็นปีๆแซ่บๆ แต่ไม่ถึงปีแล้วครับผม เดือน2เดือนก็หมดละ